วิบากกรรมผู้ทำลายศาสนสมบัติ บทเรียนจากตำนานพระพุทธรูปไม้ร้องไห้ เจริญพรท่านสาธุชนผู้ใฝ่ในธรรมทุกท่าน ท่านทั้งหลายเคยได้ยินคำโบราณที่ปู่ย่าตายาย มักพร่ำสอนลูกหลานหรือไม่ว่า ของวัดใครเอาไป ตกน้ำไม่ไหล ตกไฟไม่เกรียม คำกล่าวนี้ไม่ใช่เพียงคำขู่เพื่อให้เด็กๆกลัว แต่เป็นกุศโลบายที่แฝงไว้ด้วยสัจธรรมอันน่าพรึงกลัว เกี่ยวกับกฎแห่งกรรม โดยเฉพาะกรรมที่เกี่ยวข้องกับศาสนสมบัติ หรือทรัพย์สินของสงฆ์ ในวันนี้เราจะมาพิจารณาความจริงในทางพระพุทธศาสนา ผ่านเรื่องราวตำนานเล่าขาน และหลักฐานในพระไตรปิฎกเพื่อตอบคำถามสำคัญว่าเหตุใดการเบียดเบียนสมบัติสงฆ์จึงส่งผลร้ายแรงต่อชีวิต ชนิดที่เรียกว่า พลิกจากรุ่งเรืองเป็นร่วงโรยได้ในพริบตา และเหตุใดในตำนานโบราณ เราจึงมักได้ยินเรื่องราวของพระพุทธรูปไม้ร้องไห้ หรือขวานที่บิ่นจากการฟันต้นไม้ศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวเหล่านี้สะท้อนสภาวะจิตใจและวิบากกรรมอย่างไร ขอให้ท่านทั้งหลายทำจิตใจให้สงบวางความกังวลไว้ชั่วคราว และเปิดใจรับฟังธรรมะบรรยายในหัวข้อ วิบากกรรมผู้ทำลายศาสนสมบัติ บทเรียนจากตำนานพระพุทธรูปไม้ร้องไห้ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องราวตำนาน เราต้องทำความเข้าใจรากฐานของกรรมในเรื่องนี้ให้ชัดเจนเสียก่อน ตามหลักพระวินัยและพระสุตตันตปิฎกการถือเอาของที่เจ้าของไม่ได้ให้ หรือการลักทรัพย์นั้น เรียกว่า อทินนาทาน แต่การลักทรัพย์นั้นมีโทษหนักเบาไม่เท่ากัน ขึ้นอยู่กับองค์ประกอบหลายประการ องค์ประกอบสำคัญที่สุดคือ คุณธรรมของเจ้าของทรัพย์ ทรัพย์สินในทางโลกอาจมีเจ้าของเป็นนายกหรือนายขอ แต่ทรัพย์สินในทางธรรม โดยเฉพาะของสงฆ์หรือศาสนสมบัตินั้น มีเจ้าของคือพระพุทธศาสนาและหมู่สงฆ์ส่วนรวม ในทางพระวินัยปิฎกท่านจำแนกของสงฆ์ไว้สองประเภทใหญ่ ๆ เพื่อให้เห็นภาพความรับผิดชอบคือ หนึ่ง. ครุภัณฑ์หรือกรุบันดะ คือของหนัก ของชิ้นใหญ่ที่เคลื่อนย้ายไม่ได้ หรือของที่มีความคงทนถาวร เช่น ที่ดินวัด กุฏิ วิหาร ต้นไม้ในวัด หรือแม้แต่พระพุทธรูป เตียง ตั่ง สิ่งเหล่านี้ถือเป็นสมบัติของสงฆ์จตุรทิศ คือสงฆ์ทั่วสารทิศ ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคต ผู้ใดทำลายหรือยึดครอง เท่ากับเป็นหนี้สงฆ์ทั้งแผ่นดิน สอง. ลหุภัณฑ์หรือลหุบันดะ คือของเบา ของใช้แล้วหมดไป เช่น อาหาร ยารักษาโรค เครื่องนุ่งห่ม หลักธรรมชี้ชัดว่า การเบียดเบียนของสงฆ์นั้น มีโทษหนักยิ่งกว่าการลักทรัพย์จากบ้านเรือนทั่วไปหลายเท่าทวีคูณ เปรียบเสมือนถ่านไฟแดงๆ ที่แม้จะดูสวยงามน่าจับต้อง แต่เมื่อสัมผัสแล้วย่อมไหม้มือจนพองปวดแสบปวดร้อน ความร้อนของไฟนั้นไม่ได้เลือกหน้าว่าผู้จับจะเป็นใคร เฉกเช่นเดียวกับบาปกรรมจากการเบียดเบียนของสงฆ์ย่อมเผาผลาญชีวิตของผู้กระทำโดยไม่เลือกชนชั้นวรรณะ เมื่อเราเข้าใจหลักการแล้ว ลองย้อนกลับมาดูตำนานที่เล่าขานกันมา เรื่องราวของพระพุทธรูปไม้ร้องไห้ และขวานบิ่นนั้น ปรากฏอยู่ในท้องถิ่นต่างๆ ทั่วประเทศไทย และประเทศเพื่อนบ้าน แม้รายละเอียดอาจแตกต่างกันไปตามพื้นที่ แต่แก่นของเรื่องนั้นเป็นหนึ่งเดียวกัน
ตำนานมักกล่าวถึงกลุ่มคนหรือบุคคลผู้มีอำนาจที่ต้องการจะรื้อถอนโบสถ์เก่า ตัดต้นไม้ใหญ่ในวัด หรือนำพระพุทธรูปเก่าแก่ที่แกะสลักจากไม้ ไปแปรรูปเพื่อประโยชน์ส่วนตน หรือเพื่อนำไปขาย เรื่องราวมักเล่าว่า เมื่อคมขวานสับลงไปที่เนื้อไม้ กลับมียางไม้ไหลออกมาดัง หรือมีเสียงหวีดร้องดั่งคนร้องไห้ และในที่สุด ขวานนั้นก็บิ่น หรือด้ามขวานหักสะบั้น กระดอนกลับมาทำร้ายผู้ลงมือ ในทางพุทธศาสนา เราไม่ได้สอนให้ท่านงมงายในอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์แต่เราสอนให้ท่านอ่านรหัสธรรมที่ซ่อนอยู่ หนึ่ง เสียงร้องไห้ไม่ได้หมายถึงท่อนไม้มีความรู้สึกเจ็บปวดทางกายภาพ แต่สะท้อนถึงความเศร้าหมองของจิตวิญญาณ การทำลายสิ่งที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของมหาชน เป็นการทำร้ายศรัทธาของคนหมู่มาก จิตของผู้ทำลายที่เต็มไปด้วยความโลภ โลภะ และความหลง โมหะนั้น หยาบกระด้างจนไม่ได้ยินเสียงความถูกต้องชอบธรรม จิตวิญญาณของเขาจึงร่ำไห้ เพราะกำลังสูญเสียความเป็นมนุษย์ไป สอง ขวานบิ่น คือสัญลักษณ์ของการพ่ายแพ้ของอกุศลธรรม ขวานที่แข็งแกร่งทำจากเหล็กกล้า เปรียบเสมือนอำนาจและอิทธิพลทางโลก แต่เมื่อนำไปใช้ในทางที่ผิด คือไปห้ำหั่นกับคุณธรรม หรือศาสนสมบัติ เปรียบเป็นเนื้อไม้ศักดิ์สิทธิ์ อำนาจนั้นย่อมเสื่อมถอย และย้อนกลับมาทำร้ายตนเอง ดังนั้น ตำนานเหล่านี้คือเครื่องเตือนสติว่า ผู้ที่คิดทำลายศาสนาหรือยักยอกของสงฆ์ แม้จะดูเหมือนมีอำนาจในเบื้องต้น แต่ท้ายที่สุด ของของเขาไม่ว่าจะเป็นอำนาจ เงินตรา หรือบริวาร จะต้องบิ่นและพังทลายลงด้วยแรงสะท้อนของกรรม เพื่อให้เห็นภาพชัดเจนขึ้น ขอหยิบยกกรณีศึกษาหนึ่งที่มักถูกนำมาเป็นอุทาหรณ์สอนใจ เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริง และถูกบันทึกไว้เป็นบทเรียนในหลายพื้นที่ มีผู้นำชุมชนท่านหนึ่ง เราสมมุติเรียกตำแหน่งท่านว่า ผู้ใหญ่ ท่านเป็นคนกว้างขวาง มีบารมีมาก ในคราวที่มีการบูรณะวัดประจำหมู่บ้าน มีการรื้อศาลาไม้สักทองเก่าแก่เพื่อสร้างใหม่ ไม้สักทองเหล่านั้นเป็นไม้เก่าคุณภาพดีที่หาได้ยากยิ่ง คณะกรรมการวัดตั้งใจจะเก็บไม้เหล่านี้ไว้ซ่อมแซมกุฏิสงฆ์ในอนาคต แต่ด้วยความที่ผู้ใหญ่ท่านนี้กำลังปลูกบ้านหลังใหม่
ท่านเกิดความอยากได้ อภิชฌา ในไม้ชุดนี้ท่านจึงใช้อำนาจหน้าที่ในทางมิชอบ สั่งการให้นำไม้สักทองจำนวนมากจากวัด ขนย้ายไปที่บ้านของตน โดยอ้างกับชาวบ้านว่า เอาไปเก็บรักษาไว้ให้ แต่แท้จริงแล้วกลับนำไปปูพื้นและทำฝาบ้านของตนเอง ในช่วงแรก ดูเหมือนท่านจะมีความสุขกับบ้านงามที่สร้างจากไม้ของวัด ผู้คนต่างชื่นชมบารมี แต่กฎแห่งกรรมนั้นทำงานเที่ยงตรงเสมอ ไม่ช้าก็เร็ว จุดเปลี่ยนเริ่มเกิดขึ้น เมื่อจิตใจของท่านเริ่มไม่ปกติ ท่านเริ่มมีอาการหวาดระแวง พารานอยา มักได้ยินเสียงคนเดินในบ้านทั้งที่ไม่มีใคร ฝันร้ายเห็นพระสงฆ์มาชี้หน้าทอด สุขภาพกายเริ่มทรุดโทรมลงอย่างหาสาเหตุไม่ได้ ทั้งที่เคยแข็งแรง จากคนที่เคยมีสง่าราศี ผิวพรรณเริ่มหมองคล้ำ สิ่งที่น่าพิจารณาคือ วิบากกรรมทางสังคม ชาวบ้านเริ่มซุบซิบและหมดศรัทธา เมื่อความจริงเปิดเผยว่า ไม้ของวัดไปอยู่ที่บ้านผู้ใหญ่ อำนาจวาสนาที่เคยมีก็เสื่อมถอย ลูกหลานที่เคยอยู่ในโอวาทก็เริ่มทะเลาะเบาะแว้งกัน แย่งชิงสมบัติกันเอง เปรียบเสมือนขวานบิ่นที่ฟันกันเองในครอบครัว
ในที่สุด บ้านหลังนั้นก็อยู่ไม่ได้ด้วยความร้อนรุ่มใจ จนต้องรื้อไม้คืนวัด หรือขายทอดตลาดไปในราคาถูก พร้อมกับชีวิตบั้นปลายที่เต็มไปด้วยความทุกข์ระทม นี่คือตัวอย่างที่ชัดเจนของคำว่า ของวัดตกไฟไม่เกรียม คือไหม้ใจให้ร้อนรุ่ม และไหม้ชีวิตให้วอดวาย เรื่องราวทำนองนี้ไม่ได้มีเพียงในปัจจุบัน แต่มีมาตั้งแต่สมัยพุทธกาล ในขุททกนิกาย เปตวัตถุ พระไตรปิฎกได้บันทึกเรื่องราวของเปรตหลายตน ที่ได้รับผลกรรมจากการเบียดเบียนของสงฆ์ มีเรื่องเล่าถึงเปรตตนหนึ่ง มีรูปร่างงดงามดั่งเทวดา แต่มีปากเหม็นเน่า และมีหนอนชัยตลอดเวลา พระโมคคัลลานะเถระได้ไต่ถามถึงบุพกรรม เปรตตนนั้นเล่าว่า ในอดีตชาติ ตนเคยเป็นคนดูแลศาสนสถาน แต่ได้ยักยอกทรัพย์สินส่วนกลางไปใช้ส่วนตัว และพูดเท็จหลอกลวงสงฆ์ ร่างกายที่งดงามเกิดจากผลบุญที่เคยรักษาศีลบางข้อ หรือทำความสะอาดวัด แต่ปากที่เน่าเหม็น เกิดจากกรรมที่ใช้วาจาทุจริต และกินของที่เขาถวายสงฆ์ อีกกรณีหนึ่ง เปรตที่มีร่างกายถูกไฟไหม้ตลอดเวลา เพราะในอดีตเคยขโมยจีวรของพระภิกษุมาใช้ หรือนำที่ดินวัดไปทำมาหากินโดยไม่ชำระหนี้สงฆ์ สิ่งเหล่านี้ชี้ให้เห็นว่า
กรรมจำแนกสัตว์อย่างละเอียดละออ การกระทำต่อของสงฆ์ซึ่งเป็นนาบุญ หากทำดี ผลบุญก็มหาศาล แต่หากทำชั่ว ผลบาปก็สาหัสสากรรจ์เช่นกัน ดุจดั่งการปาหินลงในเหวที่ลึกยิ่งลึก แรงกระแทกเมื่อถึงก้นเหวยิ่งรุนแรง ท่านสาธุชน เมื่อฟังมาถึงตรงนี้ หลายท่านอาจเกิดความกังวลว่า แล้วเราจะเผลอไปทำบาปโดยไม่รู้ตัวหรือไม่ เช่น การหยิบก้อนหิน ดิน ทราย หรือผลไม้จากวัดกลับบ้านโดยไม่ได้รับอนุญาต ในทางปฏิบัติ เพื่อความบริสุทธิ์ใจ เราควรยึดหลักผาติกรรม หรือการชำระหนี้สงฆ์ หากเรามีความจำเป็นต้องใช้ของวัด หรือเผลอนำของวัดติดตัวไป ให้เรานำไปคืน หรือบริจาคปัจจัยชดใช้ค่าเสียหายนั้นให้มากกว่ามูลค่าเดิม เพื่อเป็นการไถ่ถอนโทษ และแสดงเจตนาบริสุทธิ์แต่เกราะป้องกันที่ดีที่สุด ไม่ใช่การตามแก้ แต่คือการป้องกันด้วยธรรมะสองประการ คือ หนึ่ง หิริ ความละอายต่อบาป ละอายที่จะหยิบฉวยของที่ไม่ใช่ของตน ยิ่งเป็นของส่วนรวม ของศาสนา ยิ่งต้องละอายใจที่จะเบียดเบียน สอง โอตตัปปะ ความเกรงกลัวต่อผลของบาป ให้ระลึกเสมอว่า ของสงฆ์เปรียบเสมือนอสรพิษสำหรับผู้ทุจริต มันอาจดูสวยงามหรือมีมูลค่า แต่มันพร้อมจะฉกกัดผู้ที่ถือครองมันโดยไม่ชอบธรรมให้ถึงแก่ความวิบัติ จงฝึกจิตให้เป็นผู้ให้มากกว่าผู้เอา เมื่อเข้าวัด ให้ตั้งจิตว่า เรามาเพื่อสละกิเลส สละความตระหนี่ ไม่ใช่มาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ เมื่อจิตตั้งไว้ชอบแล้ว การกระทำทางกายและวาจาก็จะชอบตามไปด้วย ท้ายที่สุดนี้ เรื่องราวของพระพุทธรูปไม้ร้องไห้ หรือขวานที่บิ่นจากการฟันไม้ศักดิ์สิทธิ์ ไม่ใช่เพียงนิทานปรัมปรา แต่เป็นกระจกเงาบานใหญ่ที่สะท้อนกฎแห่งธรรมชาติ ไม้สอนให้เรารู้ว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์และศรัทธานั้นมีพลังงานซ่อนอยู่ การทำลายวัตถุภายนอกอาจทำลายได้ง่าย แต่ผลกระทบที่ตามมานั้นยากจะรับมือ ขวานสอนให้เรารู้ว่า อำนาจและความก้าวร้าวไม่สามารถเอาชนะสัจธรรมได้ ผู้ที่ใช้กำลังห้ำหั่นความดี ย่อมได้รับบาดแผลกลับไปเสมอ
ขอให้ท่านทั้งหลาย จงตระหนักรู้ในคุณค่าของศาสนสมบัติ ช่วยกันดูแลรักษาให้เป็นสมบัติของแผ่นดิน เพื่อสืบทอดพระพุทธศาสนาให้ยืนยาว และที่สำคัญที่สุดจงรักษาใจของท่าน ให้เป็นใจที่สะอาด บริสุทธิ์ปราศจากความโลภในของสงฆ์เพราะทรัพย์สินภายนอก จากไปก็เอาไปไม่ได้ แต่บุญและบาปจะติดตัวท่านไปทุกภพทุกชาติ ดั่งเงาตามตัว ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย จงปกปักรักษาผู้มีสัมมาทิฏฐิผู้เคารพในธรรม และผู้คุ้มครองศาสนสมบัติให้ประสบแต่ความสุขความเจริญ ด้วยอายุ วรรณะ สุขะ พละ ปฏิภาณ ธนสารสมบัติ ตลอดกาลนานเทอญ เจริญพร และเพื่อให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย ได้เกิดความรู้แจ้งเห็นจริงในสัมมาทิฏฐิ และตระหนักถึงความละเอียดอ่อนของกฎแห่งกรรมในข้อนี้ อย่างลึกซึ้งยิ่งขึ้น อาตมาภาพขอนำพาท่านเจาะลึกไปสู่เนื้อหาธรรมะในส่วนขยาย เพื่อให้เห็นภาพรวมของวิบากกรรมแห่งการล่วงเกินศาสนสมบัติ ทั้งในแง่ของพระวินัยบัญญัติ แง่มุมทางจิตวิทยา และหลักฐานปรากฏการณ์ที่บันทึกไว้ในพระไตรปิฎก ซึ่งจะช่วยไขข้อข้องใจ และเป็นแนวทางปฏิบัติที่รัดกุมสำหรับพุทธศาสนิกชนในยุคปัจจุบัน ท่านสาธุชน การจะเข้าใจว่าเหตุใดกรรมจากการขโมยหรือทำลายของวัดจึงหนักหนาสาหัสกว่าการขโมยของบ้านเรือนทั่วไปนั้น เราต้องทำความเข้าใจนิยามของคำว่า ของสงฆ์ในทางพระพุทธศาสนาเสียก่อน ในทางพระวินัย ทรัพย์สินภายในวัดมิได้มีเจ้าของเป็นเพียงสมภารเจ้าวัด หรือพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง แต่มีสถานะเป็นของสงฆ์จตุรทิศ ความหมายหมายถึงสงฆ์สาวกของพระพุทธเจ้า ทั้งในอดีต ปัจจุบัน และที่จะมาในอนาคตทั้งที่มาแล้วและยังไม่มา ทั่วทั้งสี่ทิศ ในสำคัญเมื่อท่านหยิบฉวยของวัด หรือทำลายทรัพย์สินวัด ท่านมิได้กำลังทำลายของของคนคนเดียว แต่ท่านกำลังเป็นศัตรู และเป็นลูกหนี้ของมหาชนชาวอริยะทั่วทั้งจักรวาล ทั้งมนุษย์และเทวดาที่ร่วมอนุโมทนาในทรัพย์นั้น ผลกระทบการชดใช้หนี้แก่คนหนึ่งคน ย่อมมีวันหมดสิ้น แต่การชดใช้หนี้แก่คณะสงฆ์จตุรทิศนั้น เป็นเรื่องที่ยากเข็ญแสนสาหัส เพราะเจ้าทุกข์มีจำนวนนับประมาณไม่ได้ นี่จึงเป็นเหตุผลว่าทำไมบาปส่วนนี้จึงหนักดั่งขุนเขา นอกจากนี้ ในคัมภีร์อรรถกถาและฎีกา ยังได้จำแนกประเภทของศาสนสมบัติไว้อย่างชัดเจน เพื่อให้ภิกษุและฆราวาสระวังตัว ซึ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทใหญ่คือ หนึ่ง ครุภัณฑ์ การุบันดะ คือของที่มีความสำคัญ มั่นคงถาวร เช่นที่ดิน สิ่งปลูกสร้าง กุฏิศาลา เตียง ตั่ง ฟูก หมอน หรือแม้แต่เครื่องมือช่าง เครื่องครัวโลหะ พระพุทธองค์ทรงบัญญัติไว้ชัดเจนว่า ห้ามแจกจ่าย ห้ามแบ่งปัน ห้ามโอนกรรมสิทธิ์ แม้เจ้าอาวาสจะอนุญาตด้วยความเมตตา หรือรู้เท่าไม่ถึงการ ผู้รับไปก็ถือว่ามีความผิด ฐานยักยอกของสงฆ์อยู่ดี เพราะเป็นของที่ภิกษุรูปใดรูปหนึ่ง ไม่มีสิทธิ์ยกให้ใครได้ทั้งสิ้น
เป็นสิทธิ์ขาดของสงฆ์ส่วนรวมเท่านั้น สอง ลหุภัณฑ์ ลหุบันดะ คือของใช้สิ้นเปลือง หรือของเล็กน้อย เช่นบาตรจีวร ยารักษาโรค รองเท้า หรือของที่ทายกถวายระบุเจาะจงแก่ภิกษุปาติปุคลิกทาน สิ่งเหล่านี้ภิกษุสามารถแจกจ่าย หรือสละให้ได้ตามความเหมาะสม
จุดที่น่ากลัวคือฆราวาสจำนวนมากไม่ทราบข้อนี้ บางครั้งเห็นไม้เก่าๆในวัด เห็นอิฐเก่าๆ หรือเห็นโต๊ะม้าหินอ่อนที่ดูชำรุดก็ไปขอกับพระ หลวงพ่อท่านเมตตาก็เอออห่อหมกยกให้ โดยหารู้ไม่ว่า นั่นคือครุภัณฑ์ที่ห้ามแจกจ่าย ผู้ที่นำกลับไปใช้ที่บ้าน จึงเสมือนหนึ่งแบกก้อนไฟนรกกลับไปด้วยโดยไม่รู้ตัว วิบากกรรมนี้จึงเกิดขึ้นได้แม้จะไม่มีเจตนาเป็นโจร แต่เกิดจากความไม่รู้ หรืออวิชชา ประกอบกับความโลภเพื่อตอกย้ำให้เห็นภาพของผลกรรม อาตมภาพขอยกตัวอย่างเพิ่มเติมจากลักษณะสังยุตในพระไตรปิฎกซึ่งกล่าวถึงเปรตจำพวกต่างๆ ที่พระมหาโมคคัลลานะได้พบเห็นเพื่อเป็นอุทาหรณ์สอนใจ มีเรื่องเล่าถึง สัตติตันตเปรต คือเปรตที่มีเหล็กย้อนแทงตัว พระเถระเจ้าได้พบเปรตตนหนึ่ง ร่างกายสูงใหญ่ แต่มีหอกและเหลาเหล็กพุ่งขึ้นมาจากพื้นดิน แทงทะลุเท้า ทะลุร่าง แล้วไฟก็ลุกท่วมตัว ร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวดตลอดเวลา บุพกรรม ในอดีตชาติ เปรตตนนี้เป็นนายพราน หรือผู้มีอิทธิพลที่ใช้อำนาจข่มเหง รุกล้ำที่ดินวัด หรือย้ายหลักเขตที่ดินวัดเพื่อขยายที่ดินของตนเอง เพียงแค่คืบเดียว ศอกเดียว ที่ไปเบียดบังธรณีสงฆ์หอกเหลาเหล็กแห่งกรรมก็ตามทิ่มแทงในนรกและเศษกรรมที่เหลือ ก็ส่งผลมาเป็นเปรตเช่นนี้ อีกกรณีหนึ่งคือ กากเปรต คือเปรตกา มีเรื่องเล่าในอรรถกถาธรรมบทเกี่ยวกับกาตัวหนึ่ง ที่บินโฉบลงมาคาบข้าวมธุปายาสเพียงคำเดียว ที่เขากำลังจัดเตรียมถวายพระภิกษุสงฆ์แล้วบินหนีไปกิน ด้วยกรรมเพียงแค่นั้น เมื่อจากไป ไปเป็นเปรตหิวโหยทุกข์ทำร้าย เสวยผลกรรมอยู่นานแสนนาน ข้อคิด ขนาดสัตว์เดรัจฉานที่ไม่มีสติปัญญา รู้เท่าไม่ถึงการ เพียงแค่แย่งอาหารคำเดียว ยังรับโทษทัณฑ์เพียงนี้ แล้วมนุษย์ผู้มีสติปัญญา รู้ผิดชอบชั่วดี หากบังอาจทำลายพระพุทธรูป ขโมยเศียรพระ หรือเผาทำลายศาสนสถาน เพื่อหวังเพียงทรัพย์สินเงินทอง ผลกรรมนั้นจะทวีความรุนแรงกว่าเป็นร้อยเท่าทวี และที่น่าสะพรึงกลัวที่สุด คือเรื่องราวจากอัคคิขันธุปมสูตร พระสูตรเปรียบด้วยกองไฟ พระพุทธองค์ทรงตรัสสอนภิกษุว่าการกลืนกินก้อนเหล็กแดงที่ไฟลุกโชน ยังดีกว่าการฉันก้อนข้าวของชาวบ้าน ด้วยความเป็นผู้ทุศีล ในทำนองเดียวกัน
สำหรับฆราวาสการนำทรัพย์สินของสงฆ์ไปใช้โดยมิชอบ ก็เปรียบเสมือนการนำอสรพิษ หรือก้อนถ่านเพลิงเข้าบ้าน เมื่อท่านนำไม้จากวัดไปสร้างบ้าน บ้านนั้นก็จะร้อนเป็นไฟ ครอบครัวทะเลาะเบาะแว้ง หาความสุขไม่ได้ เมื่อท่านนำอิฐวัดไปปูทางเดิน ชีวิตของท่านก็จะพบแต่อุปสรรค ขวากหนาม เดินไปทางไหนก็ติดขัด เมื่อท่านนำเงินบริจาคไปใช้ส่วนตัว ทรัพย์นั้นก็จะกลายเป็นยาพิษ ทำลายสุขภาพร่างกายให้เจ็บป่วยด้วยโรคที่รักษาไม่หาย นี่ไม่ใช่คำ แต่มันคือกฎแห่งพลังงาน หรือ law of vibration ในทางธรรมะ จิตของผู้บริจาคที่ถวายให้วัดย่อมประกอบด้วยความบริสุทธิ์และศรัทธาแรงกล้า พลังงานเหล่านั้นมุ่งตรงสู่ความหลุดพ้น หากใครนำไปใช้ผิดวัตถุประสงค์ กระแสจิตที่ตั้งไว้ดีแล้ว นั้นจะตีกลับ หรือ backfire กลายเป็นพลังงานลบที่รุนแรงทำลายผู้ครอบครองทันที หลายท่านอาจสงสัยว่าทำไมคนบางกลุ่มถึงกล้าทำลายพระพุทธรูป หรือกล้าขโมยของวัดเขาไม่กลัวบาปกรรมหรือในทางพุทธจิตวิทยา เราสามารถอธิบายปรากฏการณ์นี้ด้วยหลักกิเลสสามตระกูล ที่เข้าครอบงำจิตใจจนมืดบอด
โมหะ ความหลง นี่คือรากเหง้าสำคัญที่สุด คือความไม่รู้จริง คืออวิชชา ไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรม มองเห็นว่าพระพุทธรูปเป็นเพียงวัตถุธาตุที่มีมูลค่าทางการตลาด มองเห็นที่ดินวัดเป็นเพียงอสังหาริมทรัพย์ที่ทำกำไรได้ ความหลงนี้ปิดบังดวงตาเห็นธรรม ทำให้มองไม่เห็นคุณค่าทางจิตวิญญาณที่ซ่อนอยู่ โลภะ ความโลภ ความอยากได้ อยากมี อยากรวยทางลัด เมื่อตัณหาเข้าครอบงำจิต จะเกิดภาวะหิวโหยอย่างรุนแรง จนสามารถมองข้ามศีลธรรมและความละอาย หิริโอตตัปปะ ไปได้ คนกลุ่มนี้ยอมแลกความสุขชั่วคราวจากการได้ทรัพย์ กับความทุกข์ยาวนานในนรก โดยคิดเข้าทางตัวเองว่า ไม่เป็นไร หรือไม่มีใครเห็น โทสะ ความโกรธ หรือมิจฉาทิฏฐิ ความเห็นผิด ในลัทธิความเชื่ออื่น ที่มองว่ารูปเคารพเป็นสิ่งงมงาย จึงมุ่งทำลายเพื่อสนองตัณหาทางความคิดของตน หารู้ไม่ว่าการทำลายศรัทธาของผู้อื่น คือการสร้างศัตรูทางจิตวิญญาณที่ร้ายกาจที่สุด เมื่อจิตถูกครอบงำด้วยสามสิ่งนี้ มโนธรรมสำนึกจะดับวูบลง เปรียบเสมือนคนที่ถูกวางยาพิษทางความคิด ย่อมสามารถทำเรื่องเลวร้ายได้โดยไม่รู้สึกสะทกสะท้าน แต่พึงจำไว้ว่า กรรมไม่ได้เจตนาเว้นผู้ที่ไม่เชื่อ ไม่ว่าท่านจะเชื่อกฎแห่งกรรมหรือไม่ กฎนั้นก็ยังทำงานของมันอย่างเที่ยงตรงเสมอ เหมือนคนที่เอามือจับไฟ
ไม่ว่าจะเชื่อว่าไฟร้อนหรือไม่ ก็ย่อมถูกไฟไหม้มือวันยังค่ำ มาถึงจุดนี้ ท่านสาธุชนที่อาจเคยพลั้งเผลอในอดีต หรือต้องการระมัดระวังตัว อาจเกิดคำถามว่า แล้วจะทำอย่างไรให้ปลอดภัย จะล้างมลทินโทษได้อย่างไร อาตมาภาพขอเสนอแนวทางปฏิบัติที่เรียกว่า ผาติกรรม และการชำระหนี้สงฆ์อย่างถูกวิธี ตามหลักบัณฑิตวิสัย หนึ่ง หลักการผาติกรรม การทำให้เจริญขึ้น หากมีความจำเป็นต้องรื้อถอน หรือโยกย้ายศาสนสมบัติ เช่น กุฏิเก่าทรุดโทรมขวางทางระบายน้ำ ไม่ใช่ทุบทิ้งเฉยๆ แต่ต้องมีการสร้างทดแทนให้ดีกว่าเดิม หรือมีมูลค่ามากกว่าเดิม ตัวอย่างเช่น หากต้องตัดต้นไม้ใหญ่ในวัด ต้องปลูกทดแทน หรือถวายปัจจัยค่าไม้คืนสงฆ์ให้มากกว่าราคาประเมิน เจตนาเพื่อเป็นการประกาศว่า เราไม่ได้เบียดเบียนให้สงฆ์สายหาย แต่เราทำให้สงฆ์เจริญขึ้น ผาติกรรม พิธีกรรมขอขมา Apology Ritual สำหรับท่านที่เคยเผลอนำของวัดกลับบ้าน ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์ จานชาม หรือแม้แต่ก้อนหินสวยงาม วิธีแก้ไขที่ดีที่สุดคือนำของสิ่งนั้นกลับไปคืนที่เดิม จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ต่อหน้าพระประธาน กล่าวคำขอขมา ขอขมาโทษ ตั้งจิตอธิษฐานว่า กรรมใดที่ข้าพเจ้าได้ล่วงเกินต่อพระรัตนตรัย และของสงฆ์ด้วยกาย วาจา ใจ ทั้งที่รู้และไม่รู้ ขอคณะสงฆ์จงงดโทษนั้นแก่ข้าพเจ้า เพื่อความสำรวมระวังในการต่อไป เคล็ดลับ หากของนั้นสูญหายไปแล้ว ให้ประเมินราคา แล้วนำปัจจัยจำนวนนั้น ควรบวกเพิ่มเพื่อบูชาคุณ ใส่ตู้รับบริจาคที่เขียนว่าชำระหนี้สงฆ์หรือ ค่าน้ำ ค่าไฟ
สาม. การชำระหนี้สงฆ์ในชีวิตประจำวัน หลายท่านอาจมาวัดใช้ห้องน้ำวัด ใช้น้ำประปา ใช้ไฟฟ้าชาร์จมือถือ หรือเดินนำดินทรายติดรองเท้าออกไป ในเทศกาลสงกรานต์หรือวันสำคัญ โบราณอาจารย์จึงมีประเพณี ขนทรายเข้าวัดเพื่อเป็นการใช้คืนดินทรายที่ติดเท้าออกไปสำหรับคนยุคใหม่ การหยอดตู้บริจาคชำระหนี้สงฆ์ทุกครั้งที่มาวัด เป็นอุบายวิธีที่ฉลาดที่สุดเพื่อป้องกันเศษกรรมเล็กๆ น้อยๆ ที่อาจติดตัวเราไป เป็นการล้างบัญชีทางจิตวิญญาณให้ขาวสะอาดอยู่เสมอ ท่านสาธุชนทั้งหลาย เรื่องราวของพระพุทธรูปไม้ร้องไห้นั้น แท้จริงแล้วอาจไม่ใช่ไม้ที่ร้องไห้ แต่มันคือเสียงร้องไห้ของศีลธรรมในใจคน มันคือเสียงเตือนจากธรรมชาติที่กำลังบอกเราว่ายุคสมัยอาจเปลี่ยนไป แ
วัตถุอาจเจริญขึ้น แต่จิตใจคนกำลังตกต่ำลง ลองจินตนาการดูเถิดว่าหากศาสนาเปรียบเสมือนต้นไม้ใหญ่ ที่แผ่กิ่งก้านสาขาให้ความร่มเย็นแก่สัตว์โลก ศาสนสมบัติและถาวรวัตถุ ก็เปรียบเสมือนเปลือกไม้และแก่นไม้ที่คอยห่อหุ้มลำต้นไว้ ผู้ที่ทำลายศาสนสมบัติ ก็เหมือนด้วงแมลงที่คอยกัดกินเนื้อไม้จากภายใน หากปล่อยให้ด้วงแมลงกัดกินจนพรุน วันหนึ่ง เมื่อพายุแห่งวิกฤตชีวิตพัดมา ต้นไม้นั้นย่อมเปราะบางและโค่นล้มลง และเมื่อต้นไม้ล้ม นกกาจะไปเกาะที่ไหน สัตว์น้อยใหญ่จะไปหลบแดดฝนที่ไหน เช่นเดียวกัน หากเราปล่อยให้มีการทำลายศาสนสมบัติหรือเพิกเฉยต่อการเบียดเบียนของสงฆ์ สุดท้ายแล้ว สถาบันที่เป็นที่พึ่งทางใจของเราก็จะเสื่อมสลาย แล้ววันนั้น ลูกหลานของเราจะไปยึดเหนี่ยวสิ่งใดเป็นหลักชัยในชีวิต